สวัสดีครับเข้าสู่ช่วงเวลาของเล่าข่าวขำกับต๊อบวุฒินันท์นาหิมครับไปดูนี่ครับสาวคนนี้เขามีพลังจิต จะเกิดอะไรขึ้นถ้าไปมีเรื่องกับเธอ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปแกล้งคนอีกแล้วนะครับเพราะมีการเซตฉากและหน้าม้าให้ดูว่าทะเลาะกันระหว่างผู้โดยสารกับกระเป๋าและคนขับรถเมล์แล้วผลที่ได้ก็คือ
รถสายอื่นนะเขาขับกันดีๆมีแต่สายเนี่ยแม่ขับเฮงซวย
เป็นผู้หญิงพูดจาอย่างเงี้ย
ทำไม เป็นคนขับอ่ะ ขับรถภาษาอะไรซื้อใบขับขี่มาเปล่า
เฮ้ยน้องเป็นผู้หญิงพูดจาอย่างงี้เดี๋ยวก็
โอ้โหพลังจิตขนาดนี้น่าจะเป็นคลิปโปรโมทภาพยนตร์สักเรื่องหนึ่งเป็นแบบ viral marketing เลยนะครับเอาละครับไปดูนี่ครับหนุ่มรายนี้จะขโมยรถจักรยานยนต์แต่ว่าไปติดอยู่นิดเดียวจะเป็นอะไรไปชม เจ้าโจรกระจอกสองรายนี้คงขี่รถจักรยานยนต์ตระเวนดูลาดเลามันแล้วหลายวันแต่พอถึงวันลงมือก็หาจังหวะปลอดคนแล้วเข้าไปขโมยเลยแต่คงจะกะระยะห่างของประตูกับรถจักรยานยนต์พลาดไปหน่อยผลก็เลยเป็นอย่างนี้ มาประตูช่วยไว้แท้ๆเลยนะครับเอาละครับทั้งหมดนี้คือเล่าข่าวขำกับต๊อบวุฒินันท์นาหิมครับพบกันได้ใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ